Ranger Cab XLS 599,000 ล็อตสุดท้ายพร้อมส่งมอบกันแล้วนะคะ ใครที่สนใจรุ่นนี้บอกเลยต้องรีบๆจองเพราะว่าเหลือล็อตสุดท้ายที่เป็นราคาพิเศษสำหรับสีดำเท่านั้นนะคะ 599,000 จากราคาปกติ 814,000 ลดไปเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูคันนี้กันนะคะ ก่อนส่งมอบเรามีตกแต่งอะไรกันบ้างนะคะ เชิญเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ใช้เป็นตัวกระจังหน้าเดิมเลยนะคะ ดีไซน์เท่ๆแบบนี้เป็นรุ่นของ Ranger XLS ที่เป็นเฉพาะแคปเท่านั้นนะคะ กระจังหน้าเป็นสีเทาตัดด้วยสีดำเงาด้านหลังให้แบบนี้ติดอะคริลิกด้านบนฝากระโปรงค่ะ Ranger สีดำเท่ๆแบบนี้นะคะ เพิ่มความโดดเด่นตรงฝากระโปรงด้านหน้า ให้ดูมีมิติยิ่งขึ้นค่ะ ไฟหน้าในรุ่นของ Ranger Cab XLS นี่ก็ได้มาเป็น Daylight LED แบบนี้รูปทรงสีแถมจากโรงงานมาให้พร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติ เราเสริมหล่อให้เป็นตัวครอบไฟหน้าเป็นสีดำแบบนี้เท่ๆนะคะ ติดครอบทับเข้าไป ป้องกันรอยตัวไฟด้วยแล้วก็ช่วยทำให้ตัวไฟหน้าดูเด่นดูสวยขึ้น กันชนด้านหน้านะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย อย่างคันนี้เป็นสีดำรถเนี่ยอย่างคันนี้เป็นสีดำนะคะกันชนก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ พร้อมกับตัวไฟตัดหมอกไม่ต้องติดตั้งเพิ่มแล้ว เพราะว่าเขามาจากโรงงานให้เรียบร้อยนะ ด้านล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นห่วงลากจูงค่ะ มีมาจากฟอร์ดให้ 1 จุดเลย อยู่ฝั่งผู้โดยสารนะคะ รถแคปเนี่ยซื้อไปแล้วนะ บอกเลยว่าออปชันที่มากับตัวรถเนี่ยก็น่าใช้มากๆด้วยนะคะ ราคาเท่านี้แต่ว่าออปชันที่ให้มาคือเยอะมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยพื้นฐานนะคะรองประกันการพลิกคว่ำก็มี แล้วก็แคปเนี่ยก็ยังมีโหมดการขับขี่ มีให้เลือกกันถึง 4 โหมดด้วยนะคะ แล้วก็ราคาพิเศษอย่างที่น้องไงบอกเลย 599,000 เท่านั้น อย่างด้านข้างนะคะคันนี้ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะ ใช้เป็นตัวคิวล้อเดิมค่ะ แต่เปลี่ยนล้อแล้วก็ยางนะคะ อัพขึ้นจากไซส์เดิมที่เป็น 17 นิ้ว เปลี่ยนเป็น 20 เลยนะคะ ไซส์ใหญ่บึ้มมากๆนะคะ ใช้เป็นตัวยางโตโย AT ด้วยนะคะ เป็นยาง all terrain วิ่งได้ทั้ง on-road แล้วก็ออฟโรดเลย ซีรีส์ตัวยางมาเป็น 2755 ซีรีส์ตัวยางมาเป็น 275/55 R 20 นิ้ว ช่วงล่างใช้ช่วงล่างเดิมเลยนะคะ ไม่ได้ยกไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม ตัวรถเนี่ยจริงๆเป็นรถยกสูงอยู่แล้ว พอเราใส่แม็ก 20 เข้าไปนะคะ รถก็สูงขึ้นมาอีกนิดนึง อย่างแคปนะคะ ช่วงล่างด้านหลังเขาจะเป็นแหนบด้วย แล้วก็รองรับการบรรทุกนะคะ คือสูงสุดถึง 1.3 ตัน ไม่เกินนี้ ใครที่ออกไปแล้วนะคะ เน้นบรรทุกเยอะๆเนี่ย ถ้าเกิน 1.3 ตัน ต้องมีเสริมแหนบเพิ่มเข้าไป ด้านข้างนะคะ clean clean มาเป็นสีดำล้วนๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาจากโรงงานให้เรียบร้อย นี่มีแบบนี้เลย พร้อมกับตัวกันสาดนะคะ ติดตั้งให้เหมือนกันทั้งคู่หน้าแล้วก็ช่องแคปเลย ฟิล์มนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิก เลือกความเข้มของฟิล์มได้เลยนะคะ 40-60 ตามการใช้งาน แล้วก็แคปเนี่ยเป็นแคปเปิดได้ทุกๆรุ่นเลยของ Ford นะคะ พอเปิดเข้ามาแบบนี้ภายในคือกว้างมากๆนะคะ แล้วก็มีเบาะแคปเปลี่ยนไม่ใช่ มีเบาะแคปติดตั้งให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยออกไปใช้งานได้เลย เบาะเดิมๆในรุ่นของแคปเนี่ยเขาจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนเบาะหนังได้เนาะ ใครสนใจก็ request หรือแจ้งกันมาได้เลย คอนโซลสีดำตัดด้วยสีเทาหรูหราสุดๆนะคะ นี่คือแคปเริ่มต้นของเราเป็นเกียร์ออโต้ด้วย ภายในก็คือหรูมากๆนะ จอนี่ก็เป็น touch screen 10.1 นิ้วคือใหญ่บึ้มเลยนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย Ford Pass Connect ก็เชื่อมต่อได้ด้วยนะคะ สั่งล็อกรถปลดล็อกรถระยะไกลได้หมดเลย หัวเกียร์เป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น 2.0 170 แรงม้าเลยนะคะ แรงม้าสูงสุดคือจัดเต็มมากๆค่ะ มาดูด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายมีเสริมเป็นตัว roll bar เหล็กนะคะ เป็นงานของ Hamer เลย ซึ่งงานตัวนี้เนี่ยก็เป็นรูปปืนหรือว่าทรง Hunter ของเรานะคะ พร้อมกับตัวไฟเบรกด้านบนเห็นไหมตัวไฟเบรกเนี่ยก็จะเป็นไฟ LED ให้ด้วยค่ะ กระบะ liner ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยเป็นงานแท้ของ Ford นะคะ พร้อมกับตัวด้านท้ายที่เป็นไฟท้าย LED เท่ๆให้แบบนี้เห็นไหมด้านหน้าหล่อแล้วด้านท้ายก็คือหล่อเหมือนกันนะคะกล้องมองหลังเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในเรื่องของ XLS เลยนะคะ มีมาจากโรงงานให้ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเติม อะคริลิก Ranger ค่ะ ติดตรงฝาปิดด้านท้ายตรงนี้นะคะ เป็นตัวหนังสือนูนขึ้นไปค่ะทำให้ตัวไฟท้าย ไม่ใช่ตัวไฟตัวฝาท้ายนะคะ ดูเด่นดูเท่ขึ้นมาดูมีมิติมากๆค่ะ กันชนท้ายนะคะจะเป็นตัวกันชนท้ายเดิมเลยไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะ ซึ่งตัวกันชนท้ายเนี่ยก็ดีไซน์มาเท่อยู่แล้ว แล้วก็เป็นสีดำแบบนี้นะคะ เข้ากับตัวรถมากๆบันไดเหยียบด้านข้างมีมาจากโรงงานอีกเช่นกันนะคะ มีอยู่ด้านข้างตรงนี้ เวลาเราขึ้นลงท้ายกระบะหยิบของก็สะดวกมากๆนะคะแหนบด้านหลังอ่ะเดิมๆเขาจะเป็น4แผ่นนะบรรทุกไม่เกิน 1.3 ตันนะคะ ถ้าเกินนี้ต้องเสริมแหนบเพิ่มเติมนะเพราะช่วงล่างเดิมเนี่ยเขารับน้ำหนักไม่เกินนี้ค่ะ สำหรับฝั่งคนขับพวงมาลัยเนี่ยได้มาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเลยนะคะ แคปก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเหมือนกันค่ะ เวลาเราใช้งานเนาะปรับทิศทางได้กันถึงไม่ใช่ปรับทิศทาง ปรับระดับได้ถึง 4 ระดับเลยนะคะ มี multifunction ให้เรียบร้อย จอหลังพวงมาลัยก็เป็นจอดิจิตอลให้เหมือนกันเห็นไหมคือภายในน่าใช้มากๆหรูมากๆเลยนะคะ ระบบไฟก็เป็นไฟหน้าอัตโนมัติให้ค่ะพิเศษ 599,000 นะคะ ถึงท้ายคลิปแล้วน้องไอฝากเอาไว้เลยนะเรามีสีดำพร้อมส่งมอบที่เป็นราคาพิเศษตัวนี้เหลืออีกแค่ไม่กี่คันเท่านั้นนะคะ สนใจก็โทรมาที่ 0981152665 นะคะ คลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ